สวัสดีค่ะ ลูกเพจทุกท่านนะคะ พบกับสถานีประชาชน PTW สามสิบเก้า นะคะ พบกับครูปุ้ยสุดสวยอีกแล้วนะคะ และ
เพจที่นี่หัวสำโรงค่ะ กับส้มโอสุดสวยอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะครูปุ้ย
สวัสดีค่ะ เอ่อพบกับเราสองคนนะคะ ดูว่าต่างขั้วมากเลยนะคะเอ่ออันนี้
ค่ะ เพจรีวิวของกินเยอะไงครู ก็เลยแบบ
คือช่วงนี้
แบบนี้ <laughs> กินเยอะ
ช่วงนี้คือกินเยอะมากนะคะ เพราะว่ามีแต่คน request ให้ไปทานเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ มีแต่คนให้ไปที่นู่นที่นี่แบบเนี่ยวันนี้ก็เราอยู่อีกที่หนึ่งเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อ่านะคะ ค่ะ แล้วที่นี่ล่ะคะ เราก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาถึงที่ที่ลูกเพจนะคะ request ให้มาที่นะคะ ที่นี่นะคะมีชื่อว่าดูนาชมม้าคาเฟ่นั่นเองนะคะ อยู่ที่
Okay.
เขตหนองแหนดีกว่าค่ะ เป็นในส่วนของสัตว์สองตอน ถ้าเข้ามาจากทางวัดเสาสองตอนก็ได้ คือเข้ามาได้หลายเส้นทางมากเลยแล้วเดี๋ยวเส้นทางเดี๋ยวหนูปักปักหมุดไว้ให้ในเพจดีกว่า จะได้มาง่ายๆเนาะ
ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ รอบๆนะคะ ก็จะเป็นท้องนานะคะ เขาบอกว่าดูนาชมม้า แสดงว่าสถานที่นี้ต้องมีม้าแน่ๆเลยนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะหนูว่าหนูเห็นประมาณแบบสองสามตัวหนูก็ยังหาม้าอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน
งั้นอ่ะนี่ก็เจอม้าแล้วนะคะ
ขี่ขี่หนูค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาถึงบริเวณภายในร้านนะคะ เราจะสังเกตเห็นรอบๆเลยนะคะ ว่ามีเอ่อกองฟางนะคะ เป็นบรรยากาศแบบทุ่งนานั่นเองนะคะน้องโอ
ใช่ คือเขาจัดสถานที่หนูว่าเขาจัดสวยนะครู
ค่ะ ยิ่งถ้าเป็นกลางคืนนะคะ
จัดสวยมาก
บรรยากาศน่าจะดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็ร่มรื่นนะ
ใช่ค่ะ
ถึงจะร้อนนะคะ แต่ว่าก็จะมีลมพัดตลอดเวลานะคะ
แต่ ลมใช่มีลมตลอด
เออดูแล้วบรรยากาศก็เหมาะกับการดื่มตอนกลางคืนเนาะ
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งนะครูวันที่สามสิบเอ็ดนี้ ทางร้านเขาบอกว่าเขามีคอนเสิร์ตเข้าชมฟรี สี่ร้อย ที่นั่ง
คอนเสิร์ตอะไรคะน้องโอ
มันเป็นคอนเสิร์ตแบบ รวมน่าจะรวมศิลปินในทางที่เขาจ้างมา คือเขาให้เข้าฟรี น่าจะเป็นเปิดร้านเขาด้วย เขาเป็นเปิดร้านใหม่ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ พูดอย่างนี้ก็อยากรู้จักเจ้าของร้านแล้วเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านที่นี่กันก่อนนะคะคุณผู้ชมไปค่ะ
ไปค่ะ ไป
ค่ะ แล้วหลังจากที่เรานะคะ ไปเดินเล่นรอบๆร้านมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักกับเจ้าของดูนาชมม้าคาเฟ่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัตนากรศิริวราค่ะ
ชื่อรักจ้า สวัสดีจ้าแม่ผัวจ้า
ชื่อพึ่งค่ะ
ดูแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ค่ะ ก็อยากจะทราบว่าจุดเริ่มต้นของการสร้างที่เนี่ยค่ะ เป็นเป็นมายังไงคะ
คือทางร้านเราน่ะเห็นครอบครัวไม่มีงานทำไม่ได้มีเงินซื้ออะไรทุกอย่างใช่ไหมลูกชายเขาก็เลยแบบว่าอยากจะเปิดร้านดูนาคาเฟ่เพื่อช่วยเหลือ คนที่เขาไม่มีงาน
ก็เหมือนแบบรับเป็นเด็กเขามาหารายได้ช่วงปิดเทอม
ใช่เออ
ก็คือเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นธุรกิจครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าจุดเริ่มต้นก็คือเริ่มจากการที่เรามองเห็นว่าอ่าคนไม่มีงานทำ
ใช่
ใช่
อ่าก็คืออยากต้องการช่วยเหลือเขา
ค่ะว่างงานเปิดโอกาสให้ให้เขามีรายได้
ค่ะค่ะ เปิดโอกาสให้เด็ก
อ๋อนั่นก็คือจุดเริ่มต้นไม่ทราบว่าคุณคุณแม่เนาะเรียกคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณ
คุณแม่มีลูกกี่คนคะ
สองคนค่ะอีกคนนึงก็คือเสเอกแล้วก็สอทอแอนปนิสลาค่ะ
อืมก็คือมีลูกชาย
ลูกสาวลูกชายกับลูกสาวค่ะ
ลูกชายกับลูกสาวนะคะก็บริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ของคุณแม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่คะคุณแม่
สามไร่ฝ่าค่ะ
สามไร่กว่า
ค่ะลูกชายเขาเป็นตัวตั้งตัวตีทั้งหมดคือแบบเขาเป็นนักธุรกิจที่ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจากเงินห้าบาทที่เขาทำด้วยน้ำพักน้ำแรงน้ำพักน้ำแรงของเขามาจนแบบว่าเขาเขามีถึงจุดนี้ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่น่ารัก
ค่ะ อืม ประสบความสำเร็จ
ใช
แล้วตรงนี้เปิดมาได้
่ ประมาณสองเดือนฝ่าแล้วค่ะ
สองเดือนกว่า
ค่ะ
อ่าตรงนี้อยู่ห่างไกลจากอ่าตัวเมืองอะค่ะประมาณ
ประมาณสิบสิบสี่กิโล
ตรงนี้คืออำเภอ
จาก พนมพนมสารคาม
อันนี้อำเภอพนมสารคามนะคะ
ค่ะตำบลหนองแหนพนม
ตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคาม
ค่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่าอ่าลูกเพจนะคะที่อยากจะมาที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถ search ได้จากที่ไหนคะ
เพจดูนาชมม้าคาเฟ่ค่ะ
เพจ
เบอร์ติดต่อ
ค่ะ
ของทางร้านนะคะ ศูนย์เก้าห้า ค่ะ หกหนึ่งเก้า หกหกสี่ศูนย์ ค่ะ
ค่ะถ้ามาไม่ถูก
สามารถติดต่อได้
สามารถโทรมาได้นะคะ
ใช่
ค่ะ
อืมก็หลักๆแล้วที่เนี่ยนะคะเวลาที่ลูกค้าเยอะจะประมาณช่วง
ช่วงเย็นจ้ะ
ช่วงเย็น
ค่ะ
ตอนเย็นน่าจะบรรยากาศดี
ประมาณ ห้าโมงอากาศเขาดีดีมาก
ใช่ค่ะคนเลิกงานอะไรเงี้ยค่ะ
ที่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง ห้าทุ่มค่ะ ก็สามารถนั่งชิลได้
อืม นอกจากอาหารแล้วที่นี่ยังมีกาแฟใช่ไหมคะเป็นมุมคาเฟ่
ใช่ค่ะ มีเครื่องดื่มใช่มี
ค่ะ ก็คือกลางคืนเนี่ยก็คือมีดนตรีใช่ไหมคะ
ใช่ ก็จะมีดนตรี มีร้องคาราโอเกะอะไร
มี
อืมก็จากที่สัมผัสบรรยากาศน่ะต้องต้องบอกว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเลย
เงี้ย
ค่ะ
นะคะตั้งแต่เดินทางเข้ามาตั้งแต่ข้างหน้าเลยค่ะก็ต้องเรียกได้ว่านะคะที่นี่นะคะครบครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่แล้วก็อาหารนะคะก็หลักๆเลยคุณพี่คนสวยเป็นแม่ครัวของที่
ค่ะ ค่ะ
แม่ครัวหลัก
นี่ แม่ครัวหลักนะคะถ้าเกิดไม่มีแม่ครัวคนนี้นะคะลูกค้าก็ไม่ได้ทานอาหาร
น่าจะไม่ได้กิน ไม่ใช่ไม่ได้
<laughs>
ค่ะแล้วรายการอาหารที่เป็น
ทานนะ
signature ของที่นี่พอจะแนะนำได้ไหมคะว่ามีรายการอะไรบ้าง
อ่าต้มยำปลาช่อนน้ำข้นจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ลาบกระดูกอ่อน แล้วก็ไข่ตุ๋นถ้วยจิ๋ว แล้วก็มีผัดชะอมกุ้งสด แล้วก็ปลากระบอกทอดน้ำปลาจ้ะ
อ๋ออันนี้ก็เรียกว่าคือถ้าเกิดใครมาต้องสั่งเมนูนี้แล้วเราก็นำเสนอใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่ารสชาติอร่อยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะก็ค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
จ้า
นี่เกียร์สองค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
เออทำไมคันนี้ไม่ติด เอาเอาเอา
ไปนะคะ ไปนะคะ นี่ค่ะ นี่โอ้โห ได้มาขี่นะคะ ลุ้นมากเลยนะคะ สนุกมากเลยนะคะคุณผู้ชม ทำไมติดอ่ะ ตอนนี้เราก็อยากจะไปรู้จักกับพี่เอกนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายของคุณแม่ที่บอกว่า เป็นเหมือนแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างที่นี่ที่บอกว่าเริ่มตั้งแต่มีเงิน ห้า บาทนะคะ เราอยากจะทำความรู้จักกับพี่เขานะคะ ไปรู้จักกับพี่เอกพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เอก นี่ค่ะคือพี่เอกสุดหล่อนะคะ ต้องบอกว่าคุณแม่บอกว่า พี่เอกเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นจากการทำธุรกิจใช่ไหมคะ เริ่มตั้งแต่มีเงิน ห้า บาทเลยนะคะอยากจะให้พี่เอกเล่าให้เราฟังอะค่ะว่าเออตรงนั้นอะแล้วมาถึงตรงเนี้ยมันเป็นยังไง
ครับ ผมเริ่มต้นจากศูนย์จากเด็กที่แบบไม่ไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็ เริ่มจากการปลูกถั่ว
ค่ะ
ครับ เป็นเด็กวัด
อืม
แล้วก็ หันผันตัวมาทำบ้านน็อตดาวน์ แล้วก็เริ่มขึ้นมาทำจัดสรร
ค่ะ
จัดสรรแล้วก็มีธุรกิจอีกมากมายหลายอย่าง ทำฟาร์มไก่
ค่ะ
ทำรถหกล้อรถแมคโคร แล้วก็ทำรีสอร์ทที่วังน้ำเขียว แล้วก็ สุดท้ายก็มาทำดูนาคาเฟ่
คือแต่ก่อนแต่ก่อนตรงนั้นที่พี่เล่ามาอันนั้นประสบความสำเร็จไหมคะ
ครับ ประสบครับ ประสบความสำเร็จหมดครับ
ประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็เลยมาสร้างที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าที่นี่พี่ใช้เวลานานไหมคะในการสร้าง
ตรงนี้ใช้เวลาไม่เกินจาก ยี่สิบ วันครับ
ไม่เกินยี่สิบวันตรงนี้คือคือเนรมิตตรงนี้มาเสร็จ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เครื่องจักรของผมมีพร้อม ผมทำเอง ไถเอง
ค่ะ
ขุดเอง
คนงานของเราเองด้วย
คนงานของเราเองด้วยครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจะให้พี่เอกนะคะพาเรานะคะไปชมรอบๆนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมรอบๆพร้อมๆกันนะคะ
ครับ ที่นี่ก็มี ขี่ควายไปเผือกครับ
ขี่ควายเผือก
ใช่ครับ
อันนี้แล้วควายนี่คือพี่พี่ซื้อมาเองเลยหรือว่ายังไง
ซื้อมาเองเลยครับ ตัวแสนห้าครับ ไปเผือกไป
ตัวละแสนห้าก็คือถ้าลูกค้ามานี่ก็คือสามารถ
ใช่ครับ
ขี่ควายได้ด้วย
ขี่ไฟได้ด้วยครับ
นอกจากจะมีควายแล้วคือคอนเซปต์ที่เข้ากับทางร้านเลยก็คือม้า
ม้าครับ ขี่ม้า
อันนี้
คนโตขี่ได้ มี มีม้าคนโต แล้วก็ม้าเด็กม้าแคระครับ
แล้วแล้วการควบคุมดูแลหมายความว่าตอนที่ขี่ม้าเนี่ยก็จะมีคนดูแลด้วย
มีคนดูแลครับ มีคนดูแล
อืมแล้วอย่างหนูขี่ได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้
<laughs> แล้วม้ามันจะพยศไหม
<laughs> ครับ
<laughs> ก็เมื่อกี้จะสังเกตเห็นมีเด็กเล็กๆอ่ะเขาขี่ม้าอยู่อันนั้นก็คือเป็นม้าสำหรับเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ม้าสำหรับเด็ก
แต่ถ้าเป็นคนโตก็จะเป็น อีกอีกรุ่นหนึ่งเนาะอืม
อีกรุ่นหนึ่งครับอีกรุ่นหนึ่งครับ
แล้วก็คือตรงเนี้ยที่หนูเห็นเลยก็คือมันเป็นลานกว้างๆ
ครับ
เหมาะกับตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนครับ ก็มีการกางเต็นท์ได้ด้วยครับ
อ๋อมีการกางเต็นท์นอนด้วยนะคะ
กางเต็นท์ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เห็นเมื่อกี้มาจากข้างหน้าเลยเห็นว่าที่นี่จะมีคอนเสิร์ต
ใช่ครับ มีคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตอะไรคะพี่เอก
ก็เป็น รถแห่ก่อนไฟแรกครับ
ค่ะ
เป็นรถแห่แล้วก็เข้าชมฟรีครับวันที่สามสิบเอ็ดครับมกรา
อืม วันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
ให้พี่เอกฝากกับเพจของเราเลยนะคะ
ครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องที่ใกล้เคียงแล้วก็ห่างไกลพื้นที่ที่พอรู้ข่าว จากเพจของเราให้มาแบบ สนุกสนานกันครับ
มาร่วมสนุกกันคอนเสิร์ตฟรีใช่ไหมคะ
ครับ ฟรีครับฟรี
คอนเสิร์ตฟรีแต่ค่าอาหารไม่ฟรีนะคะ <laughs> ต้องเสียตังค์นะคะแต่ว่าดูคอนเสิร์ตฟรีนะคะ
ครับ ครับพูดถึงอาหารบนหนองแหน
ค่ะ
แล้วก็แถวละแวกใกล้เคียงครับบางทีเขาเอาปลากระบอกมาขายแล้วก็เอาทำเมนูที่ทางร้าน
ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าวัตถุดิบก็คือนำมาจากชาวบ้านที่เขาเอามาขายเราแล้วก็นำมาทำเป็นอาหารก็คือช่วยเขาอ่า
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อ่าช่วยเมื่อกี้พี่เอบอกว่ามีควายเผือกอ่ะ
มีไฟเผือกครับโอ้พาไปขี่เลย
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปขี่ควายเผือกนะคะ
ครับ ครับ ปีใหม่น้องปีใหม่ครับ
น้องปีใหม่นะคะน้องปีใหม่นะคะควายเผือกนะคะยินดีที่รู้จักนะคะอุ้ย
ครับ <laughs> ไม่ครับ ขี่ได้ครับสัมผัสได้ครับ
<laughs> อ๋อหมายหมายถึงว่าเขาทักทายเราแล้วอ่ะ
ครับสัมผัสได้
เดี๋ยวจะขึ้นไปขี่ควายนะคะ
ครับ
เราชาวนาอยู่กับควาย <laughs> หนึ่งสองสาม เป็นไฮไลท์ของที่ร้านนี่นะคะว่าที่ว่าลูกค้ามาใช่ไหมพี่เราก็จะต้องมาขี่ควายเนาะอันนี้เป็นควายเผือกนะคะชื่อน้องปีใหม่นะคะ
ครับผม ครับ
โอ้ครั้งแรกนะคะกับการขี่ควายนะคะเนี่ยคุณผู้ชม ทุลักทุเลมากเลย
ครับ แล้วขี่ควายเดินไปงมหอย
ขี่ควายเดินไปงมหอยนะคะ
ครับ
หอยตรงนี้ก็เอาไปเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตลงนะคะน้องปีใหม่นะคะตอน
จากธรรมชาติเลย ครับครับ นั่นน้องเตครับมืองมหอย
มืองมหอยนี่คือเป็นบ่อพักของเราเองใช่ไหมคะที่
ครับ ครับ
เออเขาเรียกว่าพี่สร้างขึ้นมา
ครับผม
แล้วหอยนี่คือเป็นหอยธรรมชาติ
หอยธรรมชาติเลยครับ
หอยธรรมชาตินี่นะคะมืองมหอยของเรานะคะนี่ค่ะ นี่นี่นี่ดูนะคะ อ๋อมืองมหอยนะคะวันหนึ่งงมได้เยอะไหมคะพี่ เต็มกระแป๋งนี่เลยคะ ใช้เวลาเท่าไหร่คะพี่ในการงม ชั่วโมงหนึ่งเต็มกระแป๋งนี่เลยใช่ไหมคะโอ้โห เออหอยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ก็ตรงนี้เราก็เอาไปทำเป็นเมนูอะไรคะพี่เอกหอยตรงนี้
เมนูชะอมหอยขมครับ
เมนูชมหอยขมฉะนั้น
เป็นแกงกะทิเป็นอะไรครับใบชะพูครับใส่ใบชะพู
เอ่อค่ะเพราะว่าใครที่มาทานเมนูหอยขมต้องบอกว่าได้สดๆจากที่บ่อนี้เลยนะคะบ่อของเขาเองนะคะ
ครับ ครับ จะไปลวกจิ้มก็ได้ครับกินกับซีฟู้ด
เออลวกจิ้มก็ได้นะคะราคาเริ่มต้นพี่เอก
ครับ หกสิบบาทครับ
ถูกมาก
ครับ
แล้วไม่ทราบว่านี่เป็นห้องอะไรคะพี่
ก็อนาคตจะทำเป็นห้องคาราโอเกะครับไปรับรองแขก
ยังไงก็ขอฝากนะคะดูนาชมม้าคาเฟ่นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกเพจด้วยนะคะต้องบอกว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยนะคะให้พี่เอกฝากนะคะดูนาชมม้าคาเฟ่กับลูกเพจของเราได้เลยค่ะ
ครับ ครับก็อยากให้พี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ตำบลใกล้เคียงแล้วก็จังหวัดอื่นๆที่พอรู้จักดูนาชมม้าคาเฟ่ก็อยากจะให้เชิญชวน มาดื่มมากินอาหารของเราครับ ก็คือราคาหลักร้อยครับ
แล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของร้านใจดีนะคะค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะ ดูนาชมม้าคาเฟ่บรรยากาศดีมากๆเลยเอออิ่มยังคะ
อิ่มแบบจุกมาก
ไม่อิ่มไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ มีพื้นที่เหลืออีกไหมคะเนี่ย
แต่ยังเหลือนะครู
ยังเหลือใช่ไหมคะ
เหลือให้กับบรรยากาศตอนเย็นอีก
อ๋อนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถ้าใครมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe แล้วก็กดติดตามเพจนี้ด้วยนะคะ
กด กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ
กดแชร์ด้วย
คุณผู้ชมอยากให้เรานะคะ ไปที่ไหนนะคะ request มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปถึงที่นะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
คอมเมนต์มาเลยค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโค แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบ่หูดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาว สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนนะคะของ ดูนา ชมม้าคาเฟ่นะคะ เราจะเห็นว่าตอนกลางคืนเนี่ยนอกจากมีรายการอาหารแล้วก็ยังมีหมูกระทะนะคะ ชุดใหญ่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ชุดเล็ก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ก็เป็นเซ็ต สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ มีหมูนะคะ มีปลาหมึก แต่ว่าเราไม่ไม่กินสามชั้นนะคะ เราก็เลยไม่ได้สั่งมานะคะ มีปูอัดแล้วก็มีเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีตับด้วยนี่นะคะ นี่สามเก้าเก้าทางร้านนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะทีเด็ดนะคะเอ่อที่เข้ากับน้ำจิ้มแจ่วก็จะมี โหระพา อันนี้ก็จะเหมือนแนวออกจิ้มจุ่มนะคะ อร่อย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไม่ไหวค่ะหิวแล้วค่ะน้องวันยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ สมาชิกเราหนีไปนอนหมดแล้วนะคะ